เอเจนซี่หลายร้อยชีวิตครับเดินทางมาติดตามการปรับกลยุทธ์ครั้งสำคัญของบมจ.อสมทครับ ก่อนที่งานจะเริ่มขึ้นนายศิวพรชมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.อสมทได้ซักซ้อมคิวครั้งสุดท้ายเพื่อแถลงข่าวงานช่อง 9 MCOT HD เปิดโลกกว้างสร้างความสุขซึ่งเป็นการปรับทิศทางธุรกิจอสมทและการ refresh แบรนด์ครั้งสำคัญเพื่อให้มีความทันสมัยมีรายการใหม่ๆที่มีเนื้อหาสาระและความสนุกสนานนำเสนอสู่สายตาคุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่โดยใช้งบประมาณหลายร้อยล้านบาทลงทุนด้านเนื้อหาและเพิ่มสัดส่วนการผลิตเองเป็น 70% จากปัจจุบันที่ผลิตเพียง 55% ครับ ขณะที่บรรยากาศด้านนอกคึกคักเป็นอย่างมากครับคณะนางสาวไทยก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มีอาจารย์จตุพลชมพูนิชอาจารย์สุขุมนวลสกุลสุดยอดนักพูดแห่งยุคและผู้เข้าแข่งขันรายการเรียลิตี้ที่จะมานำเสนอออกอากาศทางสถานี ส่วนในห้องแถลงข่าวสามารถจุที่นั่งได้ประมาณ500คนมีพันธมิตรเอเจนซี่กองทัพสื่อมวลชนมาร่วมติดตามการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของบมจ.อสมทครั้งนี้ซึ่งใช้ฤกษ์ดีนะครับวันที่9เดือน9ในการเปิดตัวครับ ส่วนรายละเอียดในการเปิดตัวรายการต่างๆที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ในวันนี้นะครับเราจะกลับมาติดตามอีกครั้งในช่วง Nine Speed 16 นาฬิกาครับ
ขอบคุณครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุนายมีลลี